บอสโจหรือว่าหนุ่มโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงโพสต์ซึ่งโพสต์ซึ้งๆถึงคุณพ่อสงกรานต์นามวงศาเพื่อนบอกว่าจังสี่พี่น้องครับผมนี่คืออีพอเฮามันเลือดนักสู้คอยมันเลือดนักสู้คอยประสบความสำเร็จแล้วเด้อพอเด้อเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับอยู่บ่อยู่นะฮะหนุ่มโจพี่น้องครับออกมาว่าเรื่องเล่านี่แล้วก็ในช่วงที่ใกล้สิเปิดฤดูกาลอุ้ยมันเป็นใกล้สิกำลังสิเปิดฤดูกาล คือโอ้ยพี่น้องครับผมหนุ่มจิระเดี๋ยวเขาบอกไปทีละเรื่องทีละเล่ากันแล้วกันเนาะสำหรับหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าอย่างพี่น้องครับแต่ละมือแต่ละเดย์ของเพื่อนนี่โอ้ย ทุกๆหนึ่งนาทีทุกๆหนึ่งชั่วโมงพี่น้องครับโพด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 มีเรื่องเล่าหลายเรื่องคอยอัปเดตบ่ท่านบางเทื่อคอยตามบ่ท่าน แต่ว่ามือนี้พี่น้องครับขอเอามุมของการเป็นลักนักสู้เป็นลูกนักสู้ของบอสโจยมนิลมาบอกสู่มุเจ้าฟังกันแล้วกันพี่น้องครับถือว่าเป็นมุมที่เพิ่นประสบความสำเร็จกันแล้วกันนะครับเริ่มต้นมาจากข้อความนี้บอกว่าจังสี่ครับพ่อครับผมมาหอดเส้นชัยละเด้อครับลูกไส้ของเจ้าเก่งบอและก็แท็กไปหาคุณพ่อสงกรานต์หน้าวงศานี่พี่น้องครับนี่ นี่คือข้อความที่เล่าออกมาเว้า เป็นข้อความที่เล่าเว้าถึงคุณพ่อเล่าพี่น้องครับบอกว่าเฮ้ามันเลือดนักสู่อีหลีเฮ้ามันสู่คักสู่แหน่อีหลีเพันว่าจังสันพี่น้องครับนี่ เป็นอย่างหนุ่มจิระคือเริ่มต้นข้อความนี้จากหนุ่มโจพี่น้องครับผม เห็นอีหลีเด้ เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจ เห็นความแบบว่าสู่อีหลีพี่น้องครับกว่าสมาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงยืนหนึ่งในโลกออนไลน์ในซูมือนี้พี่น้องครับ คำว่าสู่ของเพิ่นบัดที่นี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย มุดเจ้าเห็นบอการเตรียมงานเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาแบบนี้เลยกันแล้วกันเริ่มต้นจากฉากพี่น้องครับป๊าด ฉากเล่าอลังการงานสร้างแห้งพี่น้องเอ้ยข่อยละอ่อนซ่อนสะอ่อนแท่นเพลินพี่น้องครับแมนยุติแมนยุตินี่ เพิ่นบอกว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ เลือดนักสู้นุ่มเจียละข่อยต้องสู้นี่พี่น้องครับ เจ้าเมืองฉากของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือภาพนิ่งได้นี่พี่น้องครับ นี่ นี่ภาพนิ่งได้นี่พี่น้อง ป๊าด ปังปังครับอีหลีปังครับปังแน่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้มึงอีกช็อตนึงให้มึงอีกช็อตนึง เออให้มึงภาพอีกภาพหนึ่งมีคลิปวิดีโอภาพเดี๋ยวให้มึงคลิปวิดีโอแต่ว่าให้มึงภาพหนึ่งก่อนเพราะว่าป้าพี่น้องครับภาพหนึ่งมันอลังอีหลีเห็นบอลนี่โอ้ยหนุ่มโจหนึ่งวันพันเรื่องราวพี่น้องครับผมสำหรับเพิ่นนะฮะเออนี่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 ต้องดูจากอันนี้อันนี้หนุ่มโจแล้วลงไหวพี่น้องครับป้าด ฉากหมอลำตีนี่ แค่ไปเมืองฉากกระคุ้มแล้วพี่น้อง เออ ปาดพูน่ะ นี่คือบรรยากาศของการเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมงานได้นี่พี่น้องครับเพิ่นสิเปิดวงอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวหนุ่มจิระบอกสู่ฟังเด้อเออพูดหนาพี่น้อง ปาดฉากสาวหน่อยเพชรบันแพง ปังคักปังแน่ เออ เลิศ เลิศอีหลีย่อมใจปีนี้ เต็มเต็มซิปไฮลอยบอกเลยเออเต็มซิปไฮลอยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้ในรูปพี่น้องครับต้องล่อเมืองของจริงแต่ว่าบัดที่นี่เพิ่นกับมีคลิปวิดีโอให้พวกเราได้เมืองกันพี่น้องครับผมมีคลิปวิดีโอให้ได้เมืองกันพร้อม คือตอนนี้เป็นกระแสมากๆเลยนะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเออ กับความสำเร็จของหนุ่มโจเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาฮอดฝันแล้วเพิ่นมาไก่เกินฝันแล้วเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับอันนี้หนุ่มจิรักก็เห็นด้วยอีหลีนะฮะนี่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 อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่ นี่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 ปิดปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนเออ อ่ามุดจอในเมืองความข่อยพี่น้องครับ ซึ่ง เป็นอันนี้เป็นอันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วนี่นี่นี่เอ้า นี่คืออยู่ในบรรยากาศของอันเพิ่นล่องไฟได้นี่พี่น้องครับ นี่ ปาดความอลังอีหลีต้องเลยบอกว่าอลังอลังแห้งอลังการแห้งพี่น้องครับผม เออ คือความเต็มของไฟความเต็มของจอจอ แอล อี ดี นี่พูดนะพี่น้องครับปาดเลิศเลิศเลิศเออเลิศอีหลีเออเลิศ ความเผ็ดความหยั่งมือเจ้าครับโซมเสื้อของสาวหน่อยเป็นแผ่นแพงนะฮะ เอา บัตรที่นี่พี่น้องครับความการันตีมาจากคุณพ่อดาบสอเนี่ยคุณพ่อดาบสอละวาจังสีเลยพี่น้องครับเออ คุณพ่อดาบสอออกมาพูดออกมาเว้าเลยนะฮะออกมาพักออกมาเว้า ออกมาพูดนี่แหละพี่น้องครับผมคุณพ่อดาบสอบอกว่าจังสี่หนุ่มโจ เจ้าเครียดให้ไผเจ้าโกรธให้ไผเจ้าเครียดคักเฮ็ดแน่แท้ว่าสั่นตัว คุณพ่อดาบสอบอกพี่น้องครับส่วนไอ้หนุ่มโจหรือว่าบอโจก็บอกออกมาบอกเลยว่าอ้าวคุณพ่อดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์กับเฮ็ดคักเฮ็ดเลิศคอยกับเฮ็ดคือจังเจ้าเฮ็ดนั่นละว่าสั่นตัวพี่น้องครับวงการมาล่ำปีนี้บ่ย่อมกันอีหลี คือไม่ใช่คือโอเคแหละเฮาเฮาบอกในฐานะของคนที่เป็นคนเมืองนะพี่น้องเนาะ แต่ละวงแต่ละคณะสู่กันเลยทั้งฉากทั้งเวทีทั้งแดนเซอร์ทั้งล่ำเรืองต่อก่อนทั้งหมอล่ำทั้งศิลปินฟาดฟันกันทุกคณะพี่น้องครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไงนี่คนที่ได้คือคนเมืองยางโมเฮาพี่น้องครับคนดูคือคุ้มค่ามากย่างสาวหน่อยเพชรบันแพงนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไปแม่ไปเมืองเพชรเพื่อนแม่พี่น้องครับเปิดวงนี่ คือเล่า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 แบบ เราแกแบบหนึ่งวันพันเรื่องราวจริงนะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเออเปิดวงพี่น้องครับผมวันที่ยี่สิบสี่นะฮะ ยี่สิบสี่สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับเพิ่นบอกว่ายี่สิบสี่นี่บ่ธรรมดาแน่นอนพิสูจน์ด้วยสายตามุเจ้าเองว่าการเป็นบอสโจก็บอกว่าอีพอเอ้ยขอยมาหอดเส้นชัยแล้วนี่เป็นแบบใดพิสูจน์กันพี่น้องครับและที่สำคัญนะฮะมีเปรยๆออกมาบอกว่าจังสี่พร้อมบอกว่าหนุ่มจิระโชว์พิเศษของบอสโจ ซึ่งแท้แน่นอนน้ำตาไหลน้ำตาล่วงแน่นอนคำว่าเลือดนักสู้ของหนุ่มโจครับคุณพ่อของเพื่อนนี่จะเป็นแบบใดติดต่อเออติดตามได้พี่น้องครับในมือเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะเอาพี่น้องครับไปเจอไปเจอได้พี่น้องเด้อไปเมืองความอลังการได้เลยนะครับผมสำหรับเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะอยู่ข้างสนามกีฬากลางบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามวันที่ยี่สิบสี่พี่น้องครับผมตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนั่นเองนะจ๊ะนะจ๊ะฝากมุดเต่าแน่กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะสำหรับอีกหนึ่งเรื่องราวของ วงการหมอลำนะฮะ